สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss เจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายค่ะ กับดิฉัน THANAWAN PANTHACHOT นะคะ เรามาเจาะกลยุทธ์การลงทุนในช่วงบ่ายกันต่อค่ะ หลังจากที่ดัชนีหุ้นไทยในช่วงเช้าที่ผ่านมาทะยานบวกอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายครึ่งเช้าปาเข้าไป 22,000 ล้านบาทนะคะ เส้นเด็กไทยทะยานจากที่ยืนอยู่เหนือ 1,500 ได้อย่างแข็งแกร่งค่ะ ล่าสุดนะคะปรับตัวบวกขึ้นมาถึง 9 จุดค่ะคุณผู้ชม ยืนที่ 1,517 จุดแล้วนะคะ ตอนนี้พยายามจะไปทดสอบ 1,520 จุดค่ะ ดูแล้วขึ้นมาต่อเนื่องแบบนี้โอกาสจะปรับฐานมีไหมนะคะอันนี้ต้องกำหนดกลยุทธ์พร้อมนักวิเคราะห์จริงๆนะคะแต่ที่แน่ๆค่ะ หุ้นของห้าอันดับหลักทรัพย์นะคะที่เข้ามาซื้อขายวันนี้คึกคักอิชิตันค่ะขึ้นมาเป็นอันดับ1บวก 4% ตามติดด้วยตัวของ SCB นะคะตัวของ TWZ ค่ะโหดไม่เบานะคะลงไปถึง 17% ค่ะส่วนปตท.บวกมา 2% นะคะตัว Advance ค่ะขึ้นมายืนที่ 227 บาทนะคะส่วนตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียและฟิวเจอร์ล่าสุดพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะดาวโจนส์ล่าสุดย่อตัวลงไปค่ะฟิวเจอร์ลงไปแล้ว 14 จุดนะคะในขณะที่ NASDAQ กับ S&P ติดลบเล็กน้อยค่ะฝากฝั่งของยุโรปนะคะฟิวเจอร์สีเขียวขจีสวนทางฝั่งของสหรัฐค่ะส่วนฝากฝั่งของภูมิภาคเอเชียนะคะโตเกียวลงไปแล้ว 86 จุดค่ะ สิงคโปร์บวกขึ้นมาได้ 7 จุดนะคะฮั่งเส็งฮ่องกงบวก 63 ไต้หวันบวก 75 อินโดนีเซียบวก 102 มาเลเซียบวกเล็กน้อย โซลบวก 2 ส่วนบ้านเราบวก 9 จุดนะคะเซ็ตพยายามทดสอบ 1,520 จุดค่ะพรุ่งนี้หยุดยาวซะด้วยนะคะไม่รู้ว่าแนวโน้มดัชนีหุ้นไทยจะเป็นยังไงต่อในสัปดาห์หน้านะคะการกำหนดกลยุทธ์ช่วงนี้กำหนดยังไงต่อกันดีค่ะพูดคุยกันนะคะกับรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะตอนนี้เรานั่งอยู่กับคุณรณกฤต สารินวงศ์ค่ะคุณรณกฤตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมวยครับ
หุ้นไทยไม่ลงเลยนะคะคุณรณกฤตคะดูแนวโน้มแล้วจะไปได้อีกไกลไหมคะ
ไม่ลง ครับ ยิ่งไม่ลงยิ่งน่าเป็นห่วงนะครับ
เหรอคะ
คือตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่เราคุยกันหรือตั้งแต่ย้อนไปสัก1 หรือ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นเดือนก็ตามเนี่ย เราคุยกันว่า ดัชนีน่าจะมีแนวต้านประมาณสักใกล้ๆ 1,520 โดยประมาณนะครับ
ค่ะ
ถึงตรงนี้เนี่ยถ้าไม่น่าเชื่อว่ามาให้เห็นนะครับ แล้วก็การที่ดัชนีขึ้นมาตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า เราต้องดู เรียกว่าเทคนิค นะครับ
ค่ะ
ดูตัวเลขสถิติบางอย่าง แล้วเอามาช่วยกำหนดกลยุทธ์ และต้องย้ำว่านักลงทุนว่าขอให้มีวินัยในการลงทุนนะครับ
ค่ะ
ผม ให้ดูกราฟวันนี้เนี่ยเพื่อจะย้ำนักลงทุนว่าเราอย่าไปยืดเป้า
ค่ะ
อะไรที่มันเป็นเต็มมูลค่าก็คือเต็มมูลค่าสังเกตให้ดีวันนี้นะฮะ หุ้นขนาดเล็กโดนเทขายอย่างแรงนะครับ
ค่ะ
ถ้านักลงทุนไป รอว่าหุ้นลงแล้วค่อยขายเนี่ยจะเป็นการ cut loss แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่หุ้นกำลังขึ้นดีๆอยู่แล้วเราขายนั่นแหละได้จังหวะที่ดีมาดูรูปกราฟกันนะครับรูปกราฟรูปนี้บอกอะไรครับบ้างครับผมให้ดูเส้นล่างนี้นะครับเส้นด้านล่างนี้คือเส้น RSI นั่นเอง นะครับ RSI ณปัจจุบันนี้เนี่ยโดยเทคนิคแล้วบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้า RSI เนี่ยขึ้นมาถึงระดับ 70% คือตรงเส้นนี้นะฮะ เมื่อนั้นดัชนีเข้าสู่ภาวะซื้อเกินครับ นะฮะแล้วในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในรอบหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ ย้อนกลับไปถึงตั้งแต่ต้นปีเนี่ยดัชนีเคยขึ้นมาทดสอบตรงนี้นะครับตรงนี้มาแล้ว1 2 3 4 4 ครั้งนะครับ4ครั้งนะฮะ ซึ่งทุกครั้งที่มีการทดสอบเนี่ยนะครับเซ็ตจะมีการปรับลงทุกครั้งเห็นไหมฮะตามนี้เลยนะจะมีการปรับลงนะครับ แต่ละครั้งที่มีการปรับลงในเฉลี่ยประมาณครั้งละ50จุดครั้งไหนแรงก็จะประมาณ100จุดนะฮะ
ค่ะ
ในรอบนี้เนี่ยมาดูให้ดีนะครับ RSI เห็นไหมครับว่า RSI วิ่งขึ้นแล้วทะลุ แล้วยังไม่ยอมโค้งลงเลยเห็นไหมฮะยังไม่ยอมโค้งลงสังเกตดูทุกครั้งนะครับเวลาเขาลงเนี่ยเขาไม่ได้บอกล่วงหน้านะฮะเขาลงแล้วเขาลงเลยเห็นไหมฮะเขาลงแล้วเขาลงเลยนะฮะไม่ได้บอกล่วงหน้าไม่ต้องรอโค้งลงคราวนี้เหมือนกันคราวนี้กำลังขึ้นอยู่ฮะ ยังไม่เห็นสัญญาณการลงนะครับ
ค่ะ
หมายความว่าทุกอย่างยังสดใสมากเลย
เวลาลงเขาก็ไม่บอกอีก
เวลาลงเขาก็ไม่บอกเราครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมกำลังจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับที่เซ็ตเนี่ยจะขึ้นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดเป็นไปไม่ได้จริงไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ดูตามนี้แล้วเซ็ตจะแกว่งตัวแบบนี้เป็นรูปคลื่นแบบนี้นะเป็นรูปคลื่นแบบนี้นะฮะเพราะนักลงทุนเนี่ยอย่ารอให้ดัชนีลงมาตรงนี้ แล้วซื้อถัว
ค่ะ
ผิดจังหวะครับตรงนี้เป็นจุดที่ดัชนีนั้นยังค่อนข้างดีนะฮะ
ก็คือจุดนี้เลยนะคะ
จุดแถวๆนี้แหละครับนะครับ
เป็นจุดที่ต้องขายใช่ไหมคะ
ผมแนะนำว่า ใครไม่อยากขายไม่เป็นไรแต่ขอให้กำหนดจุด
ค่ะ
stop profit ไว้แล้วกัน
ค่ะ
หรือให้มีการทยอย take profit สัก 25% หรือ 30% ไปเรื่อยๆนะครับอย่าชะล่าใจนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยต้องเรียนว่าดัชนีเข้าสู่จุด overbought นะครับผมไม่อยากไปยืดเป้าขอให้ดูอีกรูปหนึ่งรูปนี้ค่อนข้างสำคัญต้องดูรูปนี้กันนะครับ
ค่ะ
รูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่เราประเมิน มูลค่าของดัชนีนะครับในปี 57 นะครับมาประเมินจาก
ก็คือปีนี้นะคะ
ในปีนี้นะครับจากการเติบโตของกำไรบจ.ปี
ค่ะ
57 ที่ประมาณ 6.5% 5% นะฮะ ปีนี้เนี่ย เซ็ตจะเต็มมูลค่าที่ 1518 อาจจะเลยจากนี้ไปก็ไม่มากนะฮะเราอย่าไปรอให้เลยหรือเราอย่าไปรอให้ลงนะครับถึงตรงนี้คือเต็มมูลค่าในทางด้านการประเมินเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูกราฟเราจะเห็นนะครับว่าจุดกราฟตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่สวยที่สุดที่นักลงทุนเนี่ยแบ่งทำกำไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจจะไม่ลงวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้แต่จุดนี้เป็นจุดที่แหมน่าขายจังเลย
ไม่ใช่เข้าไปซื้อค่ะ ค่ะ
ขายหุ้นมาทำกำไรสักหน่อยหนึ่งแล้วถ้าเกิดเขาปรับฐานจริงๆลงมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีแนว
แนวรับเท่าไหร่คะ
1470 ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
เราจะได้มีเงินในการเข้าไปซื้อหุ้นราคาถูกๆอีกสักรอบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็ทดสอบในบริเวณที่อาจจะไปชนดาวตรงตัว trend line เส้น trend line แล้วนะคะ
ใช่ ค่อนข้างสูงแล้วนะครับ
ค่อนข้างสูงแล้ว PE ก็ถือว่าสูงแล้วด้วย
นะ 16 เท่าแล้ว 16เท่านี่เป็น
16 เท่าแล้วนะคะ
PE ที่ประเมินจากกำไรบจ.โต 5% ด้วยนะครับ
จากพื้นฐานใช่ไหมคะค่ะ
จากพื้นฐานเลยใช่ครับเพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่หุ้นเนี่ยขึ้นมาตรงนี้ให้เราได้มีการ
ค่ะ
take profit ผมเรียกกลยุทธ์นี้ว่าอะไรรู้ไหมฮะ
อะไรคะ
ผมเรียกกลยุทธ์ตรงนี้ว่ากลยุทธ์ปอดแหกครับ คือการปอดแหกไว้เป็นดี
อืม ค่ะ
ขายแบบที่กลัวๆนี่แหละดีครับจะได้ไม่ต้องไปขายขาดทุนนะฮะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นขายแบบฝืนใจ
ขายแบบฝืนใจนะ
ค่ะเป็นกลยุทธ์ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนค่ะคุณรณกิจคะช่วงหน้าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเพราะว่าคุณรณกิจจะยังคงนั่งอยู่กับเราในรายการค่ะเราจะมีการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมๆกันและเช่นเคยนะคะเราจะเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นที่นี่ที่เดียวในเช่นทีวีนะคะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนสักครู่ค่ะ
stop profit ใช่ครับ ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้ยังคงนั่งอยู่กับคุณรณกิจสารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปนะคะที่มองว่าแม้ตอนนี้เซ็ตหวาดเสียวที่จะปรับฐานย่อยๆเหลือเกินนะคะแล้วก็แนวรับอยู่ที่ระดับ 1,470 จุดนะคะส่วนการกำหนดกลยุทธ์ช่วงนี้ค่ะถ้านักลงทุนที่อยากจะลงทุนยังพอลงทุนได้ไหมคะ
ก็ให้เลือกหุ้นที่ 1 ผลประกอบการไตรมาส 2 ดี
ค่ะผลประกอบการดีไตรมาส 2 ค่ะ
2 ราคาหุ้นยังไม่สูงจนเกินไป
ค่ะ
3 ยัง under value ครับ 4 ในช่วงที่ผ่านมาราคาหุ้นยังไม่ขึ้นแรงเหมือน property
ค่ะ
นะหุ้น 3-4 ปัจจัยเหล่านี้ผมว่าเลือกได้
แล้วลักษณะการลงทุนคือแบบไหนคะเก็งกำไรหรือจะเป็นลักษณะของการซื้อถือลงทุนยาวคะ
นะครับ นะ การลงทุนตอนนี้ แล้วแต่สไตล์บางตัวเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นการเล่นสั้นๆบางตัวก็อาจจะเป็นการลงทุนในระยะปานกลางยังลงทุนได้อยู่นะครับแต่หุ้นที่แนะนำในวันนี้เนี่ยเป็นการลงทุนที่ผมมองว่า
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นการลงทุนระยะปานกลาง
ค่ะ
แต่ก็ให้นักลงทุนดูไว้ด้วยว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าราคาสามารถที่จะปรับตัวสูงขึ้นไปจนเข้าสู่ระดับใกล้เคียงราคาพื้นฐาน
ค่ะ
เราอย่าลืมการ take profit เสมอ นะครับอย่าใช้วิธีการยืดเป้านะครับเพราะการยืดเป้านั้นอาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่ยอมขายหุ้น
ค่ะ
แล้วพอหุ้นมีการปรับฐานแล้วมาเสียดายนะครับวันนี้ผมแนะนำหุ้น1ตัว
ค่ะ
หุ้นตัวนี้น่าสนใจเรามาดูกันนะครับว่าหุ้นตัวนี้คือหุ้นอะไรแล้วก็มีปัจจัยอะไรน่าสนใจบ้างนะครับมาดูจากหน้าจอเลยเราจะเห็นว่าหุ้นตัวนี้คือหุ้นอะไร
ค่ะ
TV Direct ครับตัวนี้ก็ทุกคนน่าจะทราบดีนะครับว่าเขาขายสินค้าผ่านหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านมีเดียกับทั้งหมดเลยมีทั้งการขายตรงด้วย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเปิดร้านค้าเปิดศูนย์การค้าของตัวเองด้วยขายผ่านศูนย์การค้าขายผ่านศูนย์การค้าด้วยพวกไฮเปอร์มาร์เก็ตทั้งหลายแหล่นะครับและมีสาขาที่ต่างประเทศด้วยนะครับน่าสนใจมากนะครับมี4ประเทศแล้วตอนนี้นะครับปัจจัยบวกล่าสุดเลยตอนนี้คือผลประกอบการไตรมาส1โต
ค่ะ
40% นะครับไตรมาส2คาดว่าเติบโตค่อนข้างแรงด้วยเช่นกันเพราะว่าไตรมาส2นั้นบริษัทมีการโอนบริษัทลูกออกไปและมีการทำกำไรบริษัทลูกอันนี้125ล้านบาทครับเยอะมากนะครับ
ค่ะถ้าเทียบกับปีที่แล้วเป็นยังไงคะ
ตั้งไตรมาส 2 ปีแล้วนี่กำไรปีแล้วนี่ยังไม่ได้จากนี้ครึ่งหนึ่งเลย
อืม
ก็เรียกว่ากำไรตอนนี้โตกว่าปีแล้วเกือบ 200% แล้ว
ค่ะ
นะครับถ้านับครึ่งปีนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าโอกาสที่เรากำลังเล็งก็คือว่า 125 ล้านบาทนี้บริษัทน่าจะมาจ่ายปันผลพิเศษ หรืออาจจะจ่ายเป็นหุ้นปันผลก็ได้นะครับ
อืม
มาดูตัวเลขนะฮะปีที่แล้วกำไรแค่ 41 ล้านนะฮะคุณธนวันนะฮะ
ค่ะ
ปีนี้เฉพาะไตรมาส 1 ปีเดียวกำไรเกินตรงนี้ไปแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทั้งปี 57 เนี่ยประเมินว่ากำไรทั้งปีได้อยู่ที่ 138 ล้าน ซึ่งเมื่อคิดมูลค่าโดยไม่นับกำไรพิเศษก้อน 125 ล้านนี้นะครับบริษัทจะมีมูลค่าที่เหมาะสมคือ 5.90 บาท นะฮะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามีการจ่ายปันผล 125 ล้านบาทนี้มาจ่ายปันผลเป็นปันผลเป็นหุ้นนะฮะ จะมีอัตราผลตอบแทนที่
ค่ะ
29% สูงมากครับ
แต่ว่ากำไรนี่เป็นกำไรที่มีการบันทึกพิเศษใช่ไหมคะ
ครับ เป็นกำไรพิเศษซึ่งไม่เอามารวมใน 138 ล้านอันนี้นะฮะไม่รวมครับนี่คือกำไร
อ๋อไม่ได้รวมเหรอคะแล้ว 138 ล้านนี่เป็นกำไรที่มาจาก
ที่เป็นกำไรจากการดำเนินงานล้วนๆถ้ารวมก็เป็น260
ค่ะ
ล้านโดยประมาณเห็นไหมฮะนี่ถือว่าสูงนี่แยกให้แล้วนะครับนี่แยกให้แล้ว
ค่ะเพราะฉะนั้นไอตัว upsize ของตัวนี้นะคะก็มีพอสมควรจากราคาที่เหมาะสมที่มองประมาณ5
ครับ ครับ
บาทใช่ไหมคะ
มาดูกราฟ 5.90 บาทนะฮะ 5.90 บาทนะมาดูกราฟจะเห็นว่า
5 บาท 90 ค่ะ ดูกราฟประกอบนิดนึงนะคะ
กราฟของตัว TV Direct เนี่ย มีการโค้งตัวขึ้นไปเป็นกระทะหงายเห็นไหมฮะอย่างที่ผมบอกว่าหุ้นที่ยังไม่แรงเกินไปจะเห็นว่าหุ้น property หลายตัวขึ้นไปแรงมากแล้วแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่เพิ่งฟื้นตัวขึ้นมานะเพราะฉะนั้นถ้าดูจากกราฟเป็นรูปกระทะหงายแบบนี้นะฮะเราจะเห็นแนวต้านที่ 6 บาทครับเพราะฉะนั้นกราฟก็ดี
ค่ะ
fundamental ก็ดีนะครับถือว่า support กันแล้วก็มีปัจจัยเด่นเรื่องของการจ่ายปันผลพิเศษด้วยและอีกอันนึงก็คือว่านักลงทุนอย่าลืมนะฮะเพิ่งเห็นตัวเลขนะฮะคือเขามีการทำ big lot ที่กระดาน foreign ฮะ22 ล้านหุ้นราคา 5.53 บาทฮะสูงกว่าราคากระดานด้วยฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมประเมินว่าการขาย big lot ตรงนี้น่าจะเป็นนักลงทุนน่าจะเป็นผู้ถือหุ้นต่างประเทศมีการขายหุ้นในต่างประเทศ
อืม
น่าจะเป็นการขายให้ partner ครับในต่างประเทศนะครับเพราะว่าบริษัทเคยบอกไว้ว่าบริษัทจะมีการลงทุนในต่างประเทศเพราะฉะนั้นเป็นไปได้เลยว่าการขายหุ้นล็อตนี้เกือบๆ
ค่ะ
5% เนี่ยน่าจะเป็นการขายให้พันธมิตรต่างประเทศเพราะฉะนั้นจับตาดูนะว่า พันธมิตรรายนี้จะเป็นใครและจะเข้ามาร่วมธุรกิจอย่างไรครับน่าสนใจมากครับ
ค่ะแล้วการกำหนดกลยุทธ์เข้าซื้อนะคะ
ผมว่าราคาตรงนี้เนี่ยซื้อได้นะครับแล้วก็ให้ดูแนวต้านเป็น step แนวต้านที่1คือ5บาทถ้า5บาทแข็งแรงผ่านไปได้ถือต่อไปถึง6บาทครับ
มีจุด stop loss ไหมคะ
นะครับจุด stop loss ตรงนี้ปิดที่ 4.72 บาทสำหรับคนเล่นสั้นนะครับถ้าราคาหลุด
ค่ะ
4.66 บาทให้ cut loss 1รอบครับ
ค่ะ
นะครับ
และเป็นกลยุทธ์นะคะสำหรับหุ้นที่เหมาะกับการลงทุนในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าเซ็ตปรับฐานแรงๆต้องทำยังไงคะ
ใช่ครับ ก็เหมือนกัน
ขายเหมือนกัน
ถ้าปรับฐานแรงเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยช่วงแรกๆของการปรับฐานแรงเนี่ยหุ้นทุกตัวจะมีการปรับฐาน
ค่ะ
เราก็ระมัดระวังครับนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เริ่มเปิดสายนะคะไปที่สายคุณรุ่งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
หุ้นโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะดิฉันมีทุนอยู่118นะคะราคาหน้ากระดานนี่ซื้อถัวเฉลี่ยได้ไหมคะแนวรับแนวต้านเป็นไงคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวรอฟังคำแนะนำนะคะโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ราคาหน้ากระดาน114 บาทต้นทุน118 บาทนะคะ
ครับ 118 114 ตรงนี้แนะนำว่าควรจะกำหนดจุดในการคัดนะครับไม่ควรจะเข้าไปถัวนะฮะเพราะว่าหนึ่
ค่ะ ค่ะ ไม่ซื้อเพิ่มแล้วนะคะ
งคือราคากระดานกับราคาที่มีอยู่ตรงนี้ไม่ต่างกันมากอันที่2คือถ้าดูจากกราฟมาดูกราฟที่1จะเป็นตัวที่ช่วยได้เห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยเริ่มย่อลงมาระวังการหลุดแนวรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญของเขาถ้าเกิดหลุดนะฮะ
เท่าไหร่คะ
หลุดตรงนี้คือหลุด112ต้องยอมคัดนะครับไม่ยอมถือไม่ถัวนะฮะคัดคือคัดครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้มีอยู่ถือไปไม่ถัวครับ
เดี๋ยวไปต่อที่สายคุณพรพันธ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะจะถามล็อกเล่นะคะ
เชิญค่ะ
คือตอนนี้ซื้อไว้ที่4.56
ค่ะ
บาทควรจะขายที่ราคาที่เท่าไหร่คะ
ค่ะเดี๋ยวฟังคำแนะนำนะคะราคาไม่ห่างจากหน้ากระดานนะคะตอนซื้อไว้4.56
หุ้นอะไรฮะ
บาท
ล็อกเล่นะครับ
นะคะล็อกเล่ค่ะราคาตอนนี้4.54 บาทนะคะ
4.56 บาท 4.54 บาทแหมซื้อเรียกว่าซื้อน่าจะซื้อเอาวันสองวันนี้เองนะครับเอาเป็นว่าเล่นสั้น
โอกาส ค่ะ ค่ะ
ดูจากกราฟมีโอกาส rebound ขึ้นครับแต่ว่าต้นทุนที่เรามีอยู่เป็นต้นทุนราคากระดานซึ่งสังเกตดูนะครับราคาหุ้นขึ้นมาต่อเนื่องเห็นไหมฮะ นี่คือราคาหุ้นที่ขึ้นมาต่อเนื่องเพราะฉะนั้นการที่เราซื้อตรงนี้คือเราแพ้เราเสียเปรียบคนข้างล่างนี้ครับนะฮะเราเสียเปรียบคนข้างล่างนี้ ก็ถือไปแล้วก็ผมคิดว่ายังติดแนวต้าน4.60 บาทอยู่นะครับข้อสำคัญคือว่าถ้าหลุด4.50 บาทนะครับหลุดตรงนี้ยอมคัดครับ
4.50 บาทนะคะ
ใช่ครับถ้าหลุด4.50 บาทยอมคัดนะครับเพราะเขาจะหลุดโลลงมาครับ
หลุดลงมาถ้าหลุด4.50
นะครับ
บาทก็อาจจะลงไปได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูเพราะหุ้นขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ
ใช่ครับ ยอมคัด ใช่ครับ
ต่อที่สายคุณวิทยวัฒน์ค่ะคุณวิทยวัฒน์สวัสดีค่ะ
ตัว สวัสดีครับ ตัวแมงป่องครับ MPG ครับ แนวรับแนวต้านครับ
ซื้อหรือยังคะ
ยังครับ
ค่ะเสียงนะคะ
แหมราคาหุ้นเพิ่งเข้ามา2วัน
ค่ะ MPG ค่ะก็
เพิ่งฮะ ราคาหุ้นเพิ่งเข้ามา2วันไม่สามารถจะดูแนวรับแนวต้านได้และไม่ควรดูด้วยครับเพราะว่าหุ้นตัวนี้ยังไม่มีอะไรนอกจาก
ค่ะ ค่ะ
sentiment อย่างเดียวผมว่าถ้าเกิดจะรับไหมรอหุ้นแห้งก่อนนะครับว่ารอ
ค่ะ
bid offer แห้งก่อนแล้วค่อยเข้าไปรับครับตรงนี้ราคาเท่าไหร่1.89
ค่ะต่อ
บาท
ค่ะลงมา 17% นะคะงั้นเดี๋ยวไปที่สายถัดไปดีกว่านะคะไม่แนะนำนะคะสวัสดีค่ะ
ครับได้ครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ดิฉันภัทราวดีนะคะ อยากจะถาม
ค่ะ
หุ้นกังกุลนะคะ ถืออยู่ที่ 11.70 บาท จะให้ขายไปก่อนหรือว่าถือต่อดีคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะราคาหน้ากระดาษ16.30
ค่ะ
บาทถือไว้ที่11 บาทค่ะต้นทุน
โอ้ถือว่าดีมากนะครับมาดูกราฟกันนะครับ11
ค่ะ
บาทเนี่ยคือเห็นไหมฮะซื้อตอนที่ราคาหุ้นเนี่ย ยังไม่ขึ้นเลยฮะตรงนี้เห็นไหมครับ
ค่ะ
เพราะการที่ราคาหุ้นขึ้นไปตรงนี้เราเรียกว่าท่านเป็นผู้ชนะ ตรงนี้ถือไว้นะครับกำหนดจุดในการคัดถ้าเกิดการหลุดตรงนี้นะฮะหลุดด้านล่างตรงนี้
เท่าไหร่คะ
คือประมาณ15.70 บาท
ค่ะ
ยอมขาย
15.70 บาทถ้าหลุดยอมขายถ้า
stop profit เรียกว่า stop profit นะฮะถ้าไม่หลุดถือไป
ค่ะถ้าหากว่าไม่หลุดถือไป
ครับถ้าไม่หลุดถือไป
นะคะถือต่อได้อยู่นะคะ
ถือต่อไปจนถึงแนวต้านนี้ครับ17.50 บาทครับ
ค่ะ
17.50 บาททยอยขายสักครึ่งหนึ่งครับอีกครึ่งถือไว้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ต่อที่สายคุณแอนค่ะคุณแอนสวัสดีค่ะ
ค่ะ จะถามตัวเทค่ะ TAE ซื้อไว้ตอน4 บาท
ค่ะ เดี๋ยวรอฟังคำแนะนำนะคะ ตัว TAE ค่ะ
นะฮะนี่ก็เป็นหุ้นที่
ราคาหน้ากระดาน 4 บาท น่าจะซื้อ 4 บาท 80 สตางค์นะคะ
นะฮะเป็นหุ้นที่เข้าใหม่นะครับอันนี้ก็สิ่งที่ต้องเตือนนักลงทุนก็คือว่า
ค่ะ
หุ้นที่ขึ้นแรงๆหุ้นเข้าใหม่ๆวันแรกๆเนี่ยนะครับเข้าไปซื้อระวังหน่อยนะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเข้าไปซื้อเข้าใจว่าน่าจะซื้อตอนช่วงประมาณนี้นะฮะช่วงประมาณนี้ดูกราฟนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้มองดูแล้วนี่ยังมีโอกาสปรับตัวลดลงต่อครับผมแนะนำว่า
ค่ะ
อาจจะต้องทยอยลดความหนักหน่วงของตัวเองลงมาหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
นะครับอาจจะทยอยแบ่งเพื่อไม่ให้ตัวเองหนักเกินไปครับ
ค่ะ
นะครับ
ความเสี่ยงอยู่นะคะ ต่อที่สายคุณรัตนานะคะ
ครับ
คุณรัตนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ BTS ค่ะ มีต้นทุนอยู่8บาท72บาทค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะ
ค่ะ
ต้นทุนไม่ห่างจากหน้ากระดานค่ะ
ค่ะ
รถไฟฟ้า BTS นะคะ
BTS
8 บาท
8 บาท
นิดๆนะคะ
ก็ คือหุ้นตัวนี้เนี่ยถ้า fundamental เรามองที่ราคา 10 บาทนะครับประมาณแต่ว่าเรามาดูกราฟประกอบเพราะว่ากราฟประกอบของหุ้นตัวนี้เนี่ยดูแล้วนี่มีโอกาสที่จะปรับฐานลงมานะครับอาจจะ ขายตรงนี้ก่อนสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดหลุดตรงด้านล่างตรงนี้นะครับอาจจะขายสักครึ่งหนึ่งด้านล่างนี้คือ8.65 บาทนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ขายครึ่งหนึ่งก่อนแล้ว8.65 บาทถ้าหลุดขายครึ่งหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับ
ดูแนวโน้มยังไม่ขึ้นใช่ไหมคะ
โดยโน้มน่าจะพักฐานครับเพราะว่ากราฟชี้ลงหมดแล้วครับ
ค่ะ
นะฮะ
ไปที่สายถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนุ่น คุณนีน่านะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
พอดีอาทิตย์ที่แล้วซื้อ CI ไปได้กำไรไปรอบหนึ่งแล้ว ตอนนี้จะเข้าไปรับใหม่ได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะ
ขอบคุณค่ะ
CI ชาญอิสระหน้ากระดานอยู่ที่2บาท8สตางค์นะคะสามารถที่จะ
ใช่อิสระ เข้าใจว่าเราน่าจะให้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วให้ก็คือราคาดูจากกราฟนะครับ
ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ให้ตรงราคาประมาณแถวนี้นะฮะแถวนี้แล้วก็เริ่มขึ้นไปตรงนี้นะครับมาดูกราฟนิดนึง
ค่ะ
เมื่อเช้าเหวี่ยงแรงมากนะครับขึ้นไปถึงประมาณ2.20 บาท สัญญาณกราฟแบบนี้คือต้องขายแล้วครับ
อย่าเพิ่งเข้านะคะ
ต้องขายแล้วครับ
ค่ะ อย่าเพิ่งซื้อค่ะ
นะ
ชัดเจนนะคะ
ครับ
ไปต่อที่สายคุณบาสค่ะ คุณบาสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
สอบถามตัว TWZ ครับ
ซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ซื้อไว้ที่6 0.6 0.62 ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะสำหรับตัวของ TWZ ค่ะ
ซื้อไว้ตรงไหนครับ
0.62 สตางค์วันนี้ลงมา 17% ค่ะ
อ๋อนะครับก็ถือว่าอาจจะเข้าไปซื้อเพื่อจะสวนทางกับเขานะครับแต่ว่าอย่างที่เรียกว่าหุ้นตัวนี้ถามนักลงทุนว่านักลงทุนรู้ไหมหุ้นตัวนี้ซื้อไปเนี่ยเขาทำอะไรรายได้เขาเป็นยังไงไม่ทราบเลยแต่ว่าเล่นตามจังหวะกันนั่นเองถูตรงนี้เนี่ยผมกำลังคิดว่าคนที่มีหุ้นตัวนี้อยู่น่าจะขายครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมาเล่นกระแสข่าวมากเกินไปในขณะที่รายได้นั้นไม่ควรจะขึ้นได้ขนาดนี้นะครับ สั้นๆคือขาย
ขายค่ะ
ครับ
ค่ะ ต่อที่สายคุณแฟรงค์นะคะ คุณแฟรงค์สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ผมจะถามตัว CK ครับผมมีต้นทุนอยู่ที่
ค่ะ
22.40 กับ cut loss นะครับหรือว่าถือต่อครับ
ค่ะได้ค่ะ CK ชอกันช่างนะคะ
ขอบคุณครับ
22.40 ราคาหน้ากระดาษอยู่ที่ 21 บาท 80 สตางค์นะคะ
ครับ
ครับผม
จะต้องคัดลอสไหมคะ
ก็เนื่องจากว่าวันนี้มีข่าวเรื่องของการชะลอโครงการออกไปนะครับราคาหุ้นเลยปรับลงมากำหนดจุดในการคัดไว้ด้วยครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ค่อนข้างจ่อพอสมควรนะครับเอาว่าถ้าเกิดหลุดตรง 21.50 บาทยอมคัดนะครับ
ค่ะ
ตัดใจคัดบ้างแล้วก็ลงมารับใหม่ นะครับเพราะกราฟเขาเนี่ย
ค่ะแนวรับเท่าไหร่คะ
คือกราฟเขาเนี่ยดูนะฮะกราฟถ้าเกิดหลุด 21.50 บาทเนี่ย จะไม่ค่อยดีแล้วนะครับระวังนิดหนึ่งอาจจะแบ่งคัดเป็น2ก้อนก็ได้1
ค่ะ
21.50 บาทคัด1ก้อนก้อนที่2ถ้าเกิดหลุดตรง21คัดอีก1ก้อนครับนะครับ
ค่ะ แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่คะถ้าหากว่าหลุดลงมาเราจะรับ
แนวรับ คือถ้าเกิดหลุด21ไม่ดีแล้วครับ
ค่ะไม่ดีแล้วนะคะอาจจะรอก่อนเดี๋ยวค่อยโทรมาถามคุณรณกฤตใหม่สัปดาห์หน้านะคะไปต่อที่สายคุณหนิงค่ะคุณหนิงสวัสดีค่ะ
นะฮะใช่ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ จะสอบถามตัวรจนะค่ะ
ค่ะซื้อไว้เท่าไหร่คะ
ค่ะมีต้นทุน 8 บาท 8 บาท 30ค่ะ
ค่ะ8.30 บาทนะคะราคาหน้ากระดานของโรจนะเช้านี้นะคะ8 บาท 5 สตางค์ค่ะ
8.30 บาทถือว่าสูงทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
จำได้ว่าเราแนะนำตัวโรจนะในรายการเมื่อสัก2 วีคที่แล้วราคาน่าจะถูกกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะแถวๆนี้เลยนะครับเพราะการที่ไปซื้อตรง8.40
ค่ะ
บาทนะฮะตรงนี้เลยถือว่าซื้อแพงไปนิดนึงนะครับตรงนี้ราคาจะกลับมาที่เดิมแล้วนะครับ
ค่ะ
กำหนดจุดในการคัดไว้ครับถ้าเกิดหลุดตรงนี้นะฮะตรงนี้ถ้าเกิดหลุดนะครับคือประมาณ7.70 บาทถ้าเกิดหลุดไม่ควรเอาไว้ครับ
ค่ะ
แต่อย่างที่ผมเรียนหุ้นตัวนี้ว่าแนะนำให้ถือ แต่ว่านักลงทุนไปซื้อแพงเกินไปตัวนี้ถือได้ครับ นะถือได้
อืม
ระวังถ้าเกิดลงพร้อมตลาดคือถ้าเกิดหลุด8ถ้าเกิดหลุด7.70 บาท ยังไงก็ไม่เอาเพราะว่าตลาดอาจจะมีการปรับตัวลงหุ้นอาจจะปรับตัวลงพร้อมตลาดก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปต่อที่สายของคุณเอนะคะคุณเอสวัสดีค่ะ
ค่ะขอถามแจ๊สค่ะต้นทุน 8.32 อะค่ะ
ค่ะได้ค่ะจัสมินนะคะต้นทุน 8 บาท
ราคาต้นทุน
30 สตางค์แจ๊สค่ะ
แหมแจ๊สนี่เป็นหุ้น fundamental ที่โบรกเกอร์ส่วนใหญ่แนะนำงั้นเลยนะฮะแต่ราคาไม
จะลง 8 ต่ำกว่า8ไหมคะรอบนี้
่ขึ้น ผมกำลังมองว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดคนที่ยังไม่มีแจ๊สแล้วดูแนวซื้อแถวๆนี้ผมว่าเหมาะสมครับได้เปรียบด้วยนะฮะ
ค่ะ
ซื้อแถวนี้ได้เปรียบด้วยนะครับหรือต่ำกว่านี้เล็กน้อยก็ไม่น่าจะหลุดตรงนี้ฮะไม่น่าจะหลุด7.80 บาทด้วย
ค่ะ ตรงนี้ก็คือค่ะ7 บาท 80 จะเป็นแนวรับแล้วท่านที่ติดอยู่ข้างบนล่ะคะ
นะครับ ใช่ครับก็ ติดอยู่ข้างบนผมคิดว่าดูแล้วตรงนี้เนี่ยเรารอซื้อถั่วแล้วกันครับเพราะว่าแจ๊สเองก็ถือว่ายังขึ้นไม่เยอะด้วยและมีปัจจัยบวกรองรับเพียงแต่ว่าจังหวะไม่ดีนั่นเองนะครับจังหวะไม่ดี
ซื้อเพิ่มได้ไหมคะ ค่ะ อาจจะต้องแต่ไม่มีทรงของการปรับตัวลดลงใช่ไหมคะ
ถ้าจำได้เนี่ยเมื่อสักวีก่อนหน้านี้เราแนะนำหุ้น InTouch ไป
ค่ะ
แนะนำว่า InTouch จะเป็นตัวที่น่าลงทุน
ค่ะ
Jazz ก็น่าลงทุนแต่ว่า Jazz เนี่ย performance ในช่วงของราคาไม่ค่อยสู้ InTouch ไม่ได้
ค่ะ
เอาว่าซื้อหมอนตัวแล้วกันครับดูสัก7บาทดูสัก8 7.80 บาทกำลังดีกำลังดีครับ
ค่ะแล้วถ้าหากว่าคนที่จะสะสมแจ๊สจริงๆจังหวะการขายล่ะคะ
ตรง7.80 บาทสวยนะครับราคาพื้นฐานของ
ค่ะ
Jazz ในปีนี้คือ11บาทครับผมหวังว่าจะได้เห็นในปีนี้
ค่ะ ค่ะหวังว่านะก็ลงทุนกันไปนะคะก็แต่หยุดดูจังหวะกันให้ดีหน่อยนะคะช่วงนี้หุ้นขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะ
นะ ครับ ครับ
ช่วงนี้ตลาดหุ้นจะหยุดหลายวันเหมือนกันค่ะคุณรณกฤตคะ
หยุดไป3วัน
ใช่ค่ะแนะนำนักลงทุนปรับกลยุทธ์ย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
นะครับ ก็ติดไม้ติดมือขายสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ขายเอาเงินสดสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้านั้นเราจะได้สบายใจว่ามีเงินไปลงทุนหุ้นตัวใหม่ๆกันแต่สัปดาห์นี้ฝาก
ค่ะ
T Direct ไว้1ตัวครับ
ค่ะแล้วในรอบนี้เราภาพใหญ่ๆคุณรณกฤตมองเป้าดัชนีขนาดไหนคะ
นะครับ
ภาพใหญ่ๆเลยค่ะ
ผม ต้องมารอดูผลประกอบการไตรมาส 2อีกนิดนึงนะครับผมไม่อยากมองเทคนิคเกินไปผมอยากมองผลประกอบการไตรมาส
ค่ะ ค่ะ
2ก่อนและมาตัดสินใจทีว่าเราจะปรับประมาณการหรือไม่ครับ
ค่ะส่วนด้านล่างนะคะเรามีโอกาสเห็นเซ็ตปรับฐานแรงๆหนัก
นะครับ
มีไหมคะ
หลายคนก็มองว่ามีโอกาสแรงอยู่นะครับแต่ว่าตรง 1470 เป็นตัววัดครับถ้า 1470 วัดแล้วมีแรงขายเยอะ
ค่ะ
เรามาดูอีกทีว่าจะลงไปเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ
ขออนุญาตขอย้ำแนวรับแนวต้านดัชนีวันนี้และกับภาพใหญ่ด้วยค่ะ
ครับ ก็แนวต้านคือแถวๆนี้แหละ
ค่ะ
1520โดยประมาณนี้ไม่อยากยืดเป้าแนวรับระวังถ้าเป็นแนวรับสั้นๆก็
ค่ะ ค่ะ
1,500 หลุด 1,500 จะเป็น 1470 แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยหุ้นยังแข็งแรงอยู่เพราะเงินบาทแข็งนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะยังไม่ลงเพราะฉะนั้นใช้วิธีการทยอยแบ่งทำกำไรแล้วกันครับ
ค่ะนี่ก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนประจำวันนี้นะคะสำหรับคุณรณกฤต สารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะผู้ชมสามารถที่จะติดตามการวิเคราะห์ของคุณรณกฤตได้ที่ Nation TV นะคะในช่วงบ่ายวันพฤหัสบดีทุกสัปดาห์แบบนี้จะเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะคุณรณกฤต สารินวงศ์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะอีกสักประมาณ1ชั่วโมงข้างหน้าเราจะขึ้นคลิปวิดีโอไว้ให้ที่ YouTube Stop Loss by ธนวรรณ ปัทโชตินะคะแล้วก็อย่าลืมไปคลิกไลค์แฟนเพจ Stop Loss กันด้วยนะคะจะขึ้นคลิปวิดีโอแล้วก็มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับบริษัทจดทะเบียนตลอดเวลาเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆที่ติดตามรับชมขอให้หยุดพักผ่อนกันอย่างสนุกสนานนะคะช่วงนี้ธนวรรณ ปัทโชติคุณรณกฤต สารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปพร้อมทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ